พ่อบ้านจักรพรรดิปีศาจตอนที่ 312 ฮ่าฮ่าฮ่า บ้าจริง ของพวกนั้นมันควรจะเป็นของข้าไม่ใช่เหรอ เฮ้ พวกมันทั้งหมดน่ะเป็นของข้าแล้ว ต่อไปก็ โห มันอยู่นี่เอง นี่มันน้ำพุเปลี่ยนสภาพจริงๆด้วย แต่ว่ามันไม่เยอะเกินไปหน่อยเหรอ ข้าอาบมันได้เลยนะเนี่ย <laughs> การมาที่หุบเขาราชันอสูรเนี่ยทำให้ข้ารวยเลย ถึงแม้ว่าข้าจะไม่ได้ยาเม็ดพลังศักดิ์สิทธิ์ที่ท่วมท้นก็ตาม แต่ยังไงมันก็คุ้มค่าอะฮะ นี่มันอะไรกัน ขวดยาอย่างนั้นเหรอ ทำไมถึงมีขวดยาอยู่ที่นี่กันล่ะ ฮะ ยาเม็ดพลังศักดิ์สิทธิ์ที่ท่วมท้น ข้าเนี่ยโชคดีอะไรขนาดนี้ นี่ข้าบังเอิญได้เจอยาเม็ดพลังศักดิ์สิทธิ์ที่ท่วมท้นจริงๆเหรอ ฝาของมันถึงขนาดมีผนึกอยู่ด้วย เพื่อป้องกันไม่ให้กลิ่นไปดึงดูดพวกภูตอสูร เนี่ยจะต้องใช่มันแน่ๆ เฟิงชิวไปน่ะโยนขวดยาเม็ดพลังศักดิ์สิทธิ์นี่5ขวดมายังหุบเขาราชันอสูร ไอ้เจ้าขวดนี้น่าจะไหลมาตามแม่น้ำที่อยู่ใต้ดิน แล้วก็บังเอิญมาอยู่ที่นี่ โดยที่เจ้างูนั่นน่ะไม่รู้ตัวเลยด้วยซ้ำ ข้านี่มันโชคดีจนน่ากลัวเลยแฮะ <laughs> โอกาสที่ข้าจะได้เจอยาเม็ดพลังศักดิ์สิทธิ์ที่ท่วมท้นที่อยู่ในหมู่น้ำพุเปลี่ยนสภาพเนี่ยเกือบจะเป็นศูนย์เลย ใครจะคิดฝันกันล่ะ แต่ยังไงก็ตาม โชคดีๆแบบนี้ข้าไม่ควรจะปล่อยให้เสียมันไปโดยเปล่าประโยชน์ ข้าไม่คิดเลยว่าเจ้าเม็ดยาเนี่ยมันจะมีพลังที่แข็งแกร่งขนาดนี้ <laughs> นี่มันเจ็บปวดมากจริงๆ แต่ว่า เนี่ยเป็นสิ่งที่ข้าต้องการเลย เนตรศักดิ์สิทธิ์แห่งช่องว่างมิติขั้นที่2จงตื่นขึ้น เฮ้ย3วันต่อมา ฮ่า พลังที่สามารถทะลวงผ่านไม่ว่าจะเป็นมิติใดก็ตาม นี่คือเนตรศักดิ์สิทธิ์แห่งช่องว่างมิติขั้นที่สอง เนตรทำลายล้างมิติ <laughs> เยี่ยมเลย ตอนเนี้ยข้าก็ไร้เทียมทานแล้ว <laughs> ด้วยพลังเนตรขั้นที่สองนี่ ต่อให้ข้าจะหลงกลไปติดกับค่ายกล หรือไม่ก็อยู่ในมิติอื่นๆ ข้าก็สามารถทะลวงออกมาได้โดยไม่มีปัญหา โอ้ย เพื่อที่ข้าจะปลุกพลังเนตรขั้นที่สองให้ตื่นขึ้น ข้าใช้พลังไปเยอะเลยทีเดียว มันจะดีกว่าถ้าข้าพักฟื้นตัวซะก่อน <laughs> ใช่แล้ว ต้องเป็นอย่างนั้นแน่ๆ เพราะว่าข้าช่วยยายผู้หญิงที่น่ารำคาญนั่น และธรรมชาติก็ให้รางวัลกับข้าในรูปแบบของการให้ข้อมูลจากนาง ข้าต้องคิดใหม่แล้วแหละ เวลาข้าจะเข้าหาคนอื่น ข้าควรจะเข้าหาพวกเขาด้วยความใจดีต่อจากนี้ไป <laughs> อะฮะ ส่งมันมาซะ ส่งอะไรงั้นเหรอ น้ำพุเปลี่ยนสภาพกับพวกสมุนไพรพวกนั้นไง ที่เจ้าคิดว่าข้าโง่ถึงขนาดที่ไม่รู้เลยว่าเจ้าทำอะไรอยู่ข้างในนั้นอย่างนั้นเหรอ แต่ว่าข้าเป็นผู้หญิงที่มีเกียรติ เพราะฉะนั้นข้าจะไม่โต้เถียงอะไรกับเจ้า แต่ว่าตามกฎในโลกของจอมยุทธแล้ว ของพวกนั้นครึ่งนึงอ่ะควรจะตกเป็นของข้าไม่ใช่เหรอ คุณผู้หญิง ข้าทำแบบนั้นไม่ได้หรอก ถึงแม้ว่าเจ้าจะบอกว่าการให้ของเจ้าครึ่งหนึ่งเนี่ยเป็นสิ่งที่ยุติธรรม แต่ทำไมข้าจะต้องทำแบบนั้นกันล่ะ เจ้าไอ้เจ้าบ้า ด้วยความที่ข้าซาบซึ้งในบุญคุณที่เจ้าอ่ะช่วยชีวิตข้าไว้ ข้าก็เลยไม่อยากเถียงกับเจ้า แล้วก็ถึงขนาดยอมแบ่งสมบัติกันครึ่งหนึ่ง แต่ว่าเจ้าอ่ะกลับหัวรั้นดื้อด้าน ฮะ จอมยุทธระดับแก่นสวรรค์ขั้นสองอย่างนั้นเหรอ คุณผู้หญิง พลังเนี่ยไม่ได้ขึ้นอยู่กับระดับวรยุทธ์เสมอไปนะ ถ้าเราเริ่มต่อสู้กันแล้วก็ เจ้าอ่ะหมดหวังที่จะเอาชนะข้าได้เลย ฮึม ไอ้เจ้าคนหลงตัวเอง หยุดพูดจาข่มขู่ได้แล้ว ถึงแม้ว่าเจ้าอาจจะล่อลวงภูตอสูรขั้นหกนั้นได้ก็จริง แต่ว่าข้าไม่ใช่ภูตอสูรซะหน่อย เพราะฉะนั้นเจ้าอ่ะเลิกพยายามขู่ให้ข้ากลัวได้แล้ว มันไม่ได้ผลหรอกนะอะฮะ โอ้ย โอ้ยแขนข้าจะหักอยู่แล้ว ปล่อย ปล่อยข้านะ ปล่อยก็ได้ อะฮะ เขาทำแบบนั้นได้ยังไงกัน ข้าแน่ใจว่าเขาเป็นจอมยุทธระดับหลอมกระดูกธาตุขั้น 9 แน่ๆ แต่แล้วเขากลับมีพลังอยู่เหนือกว่าข้า ที่เป็นจอมยุทธระดับแก่นสวรรค์ขั้น 2 ทั้งด้านพลังและก็ความเร็ว เนี่ยมันไม่สมเหตุสมผลเลย ช่างน่ากลัวจริงๆ เจ้าหมอนี่เป็นอย่างกับสัตว์ประหลาดกระหายเลือด หืม โอ้ เจ้าเองก็ไม่เลวเลย ข้าขอชื่นชมนะ พวกเราไม่ได้เห็นกันบ่อยๆหรอก สาวน้อยที่มีภูตอสูรระดับ 4 ถึง 3 ตัวแบบนี้ <laughs> กลัวอย่างนั้นเหรอ เจ้ารู้สึกกลัวตอนนี้มันก็สายเกินไปแล้ว แต่ว่าถ้าเจ้าก้มกราบข้าอย่างจริงใจ จนข้ารู้สึกพอใจแล้ว และเจ้าก็มอบสมบัติพวกนั้นมาให้ข้าแล้วล่ะก็ ข้าอาจจะยอมไว้ชีวิตที่น่าสงสารของเจ้า และข้าก็จะยอมให้อภัยที่เจ้าพูดจาล่วงเกินข้าก่อนหน้านี้ด้วย อะไรกันเหรอ ที่ทำให้เจ้าคิดว่าข้ากลัวเจ้า หืม
โปรดติดตามตอนต่อไป อย่าลืมกดปุ่มติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ